สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับเราก็มาอยู่กับเกม อาร์ วี กันอีกสักคลิปนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่า อาร์ วี นะครับผมในตอนนี้นะครับได้ collab กับ เซรามูนนะครับผมซึ่งที่จริงมันก็ collab กันตั้งแต่วันที่สองละแต่วันนี้มันเป็นวันที่ห้าเนาะซึ่งวันที่สองเนี่ยมันเป็น skin ของอลิสเข้ามาไงแล้ววันนี้นะครับผมมันเป็น skin ของ เอ่อ Elandorr นะครับผมก็คือ skin อันนี้ นี่นะครับผม Tuxedo Mask นะครับผมซึ่ง skin นี้เป็น skin ที่เปิดขายในร้านค้านะครับผมแต่ของ skin อลิสมันจะเป็นให้สุ่ม ในตู้กิจกรรมมากกว่า แล้วผมก็เดาว่าของเตียวเซียนเซเลอร์มูนก็น่าจะเปิดสุ่มในกิจกรรมนะครับผมแต่น่าจะมีแค่ของ Elandorr นะครับที่เปิดขาย เป็นราคานะครับผมซึ่ง ตอนแรกมันมีภาพหลุดในเซิร์ฟอื่นมามันขายเดี่ยวอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าคูปองนะครับผมตอนนั้นผมก็ดีใจเลยว่าเฮ้ยเซิร์ฟไทยมันจะขายสองร้อยกว่าคูปองจริงเหรอหรือว่า มันอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับผมซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะสามร้อยกว่าคูปองนะครับผมแต่ผิดคาดผมนะครับผมมันขายที่สี่ร้อยเก้าสิบคูปองนะครับผมแต่มันก็ยังมีอีกแพ็คหนึ่งนะครับผมก็คือแพ็คนี้นะครับผมนี่นะหกร้อยเก้าสิบคูปองนะครับผมซึ่งจะได้ไอ้ป้ายประกาศสอนค่าแล้วก็ไอ้ตรงปุ่มกดนะครับผมไอ้ตรงปุ่มกดโจมตีนะครับผมเอาไว้ตกแต่งนะซึ่งผมก็จะมาเติมซื้อ skin Elandorr นะครับผมแต่ผมจะไม่ซื้อแพ็คนี้นะเพราะว่าดูคูปองผมนะครับผมมันมีอยู่แค่สี่ร้อยเก้าสิบคูปองก็คือเป๊ะกับตัวมันพอดีเลยนะครับผมก็จะมา ซื้อนะ โอเคไปเราไปเริ่มซื้อกันเลยดีกว่าที่จริงราคาเต็มมันก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะแต่ตอนนี้มันลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบคูปองซึ่งในใจผมมาคาดหวังไว้ว่า มันจะขายที่สามร้อยกว่าคูปองนะครับผมแต่มันก็ผิดคาดผมไปนิดนึงเองแต่ก็ไม่เป็นไรนะซื้อไปเลย นี่ Tuxedo Mask นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ยินคลิปมันได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ ตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันไม่ได้เสียงเลยนะครับผมก็คือพอผมอัดคลิปปุ๊บเสียงในเกมมันจะหายไปเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนอัดคลิปมันจะได้ยินหรือเปล่า นี่นะครับผมโคตรเท่นะ ไปเดี๋ยว เราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมก็เสียเงินไปทั้งหมดกับ skin นี้ก็คือสี่ร้อยบาทนะครับผมคือสี่ร้อยบาทเต็มเลยนะแต่คูปองมันจะได้สี่ร้อยเก้าสิบคูปองไงเราไปเริ่มรีวิว skin Elandorr Tuxedo Mask กันเลยดีกว่าซึ่งผมจะไม่เล่น rank นะครับผมซึ่งผมจะไปเล่นโหมดธรรมดานะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมไปเล่นมาแล้วก็คืออัดมาแล้วแต่โดนแย่ง Elandorr เล่นสองตานะครับผมแต่ไม่ใช่ใน rank นะ เป็นโหมดธรรมดานี่แหละเพราะผมกดไม่ทันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันในโหมดธรรมดาเลยดีกว่าซึ่งผมก็ไม่ได้อยากเล่น rank สักเท่าไหร่เพราะว่าซีซั่นนี้ผมเล่น rank มากว่าผมจะขึ้น con ได้นี่คือแบบผมใช้เวลาเล่นสามสิบกว่าตาครับผมก็คือแบบช่วงซีซั่นแรกๆเปิดซีซั่นมาคือผมแพ้มันเกือบสิบกว่าสิบกว่าตาแบบสิบกว่าตารวดเลยครับผมก็คือแบบอ่าคือรี rank มาเหมือนแบบเหมือนเหมือนไม่ได้รีมาอยู่ com สองอ่ะเหมือนรีไปอยู่ com สามอ่ะคือตกไปอยู่ com สามครั้งนึงแล้วก็ไต่ขึ้นมา com สองใหม่นะครับผมก็คือแบบก็เลยไม่ค่อยกล้าลง rank สักเท่าไหร่ เฮ้ยด่านนี้ไม่โดนแย่งสวยนะครับผมนี่นะครับผมความหล่อเท่ของ skin นะครับผม Tuxedo Mask นะครับผม บอกเลยว่าเป็น skin collab ที่คุ้มค่ามากครับผมคล้ายๆกับอิจิโกะที่มันมาเปิดขายใน Warrior Pass นะครับผมแต่ skin นี้คุ้มค่าครับใครที่อยากมี skin collab ไว้ใน ไอ ดี สัก skin นะครับผมก็สามารถซื้อ skin Tuxedo Mask ของ Elandorr ได้นะครับผมก็ขายเป็นราคาเต็มไม่ใช่ขายราคาเต็มขายเป็นราคาคูปองสี่ร้อยเก้าสิบคูปองนะครับผมก็ไปหาซื้อก็ได้นะ อืมก็เนี่ยครับผมของตกแต่งมันเพิ่มนะก็คือเนี่ยไอ ป้ายประกาศคิวนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูปองนะครับผมถ้าซื้อแยกนะ แล้วก็ไอ้ตรงปุ่มกดตรงนี้นะครับผมเนี่ยไอ้ตรงปุ่มกดตรงนี้ก็ ขายอยู่ที่แปดสิบเก้าคูปองนะครับผมก็ถ้าใครที่จะซื้อไอ้ตรงส่วนประกอบเนี่ยครับผมก็ผมขอแนะนำให้ไปซื้อเป็นแพ็คหกร้อยเก้าสิบคูปองจะคุ้มกว่า น่าจะคุ้มกว่าสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ คูปองนั่นแหละก็ใครที่อยากซื้อไอ้พวกนี้มาตกแต่งให้มันสวยๆเท่ๆก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมในแพ็คหกร้อยเก้าสิบคูปองนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ถ้าก่อนเข้าเกม เท่เท่เท่มาดู taste ดีเลยอ่ะเออ โอ้โหฝั่งนู้นก็มีว่ะแต่เป็นเอนดอโลหนึ่งมาดูกันว่าผมเอนดอโลตันเนี่ยผมจะเล่นดีกว่าเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเล่นดีกว่าผมนะครับผมก็น่าจะขึ้นอยู่ที่ทีมผมด้วยแหละไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า นะครับผม มาแล้วเดี๋ยวเราผมไม่ดูโมเดลก่อนนะครับผมเปิดปรับใกล้ๆแบบนี่นะโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สูทดำใส่ เอ่อ ใส่ใส่อ๋อไม่ใช่มันถือมันถือดอกบัวนะครับผมดอกบัวทองทองหรือว่าดอกอะไรไม่รู้นะครับผม ก็ผมขอเตือนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมว่าถ้าในคลิปมันได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กเหมือนว่าเสียงกดหน้าจอนะครับผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนะหรือเป็นเพราะว่าหูฟังผมไม่มีแหละเออมามาดู skill สองกันก่อนเลยดีกว่า นี่เป็นดอกบัวสีทองล้อมรอบนะครับผม ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะก็คุ้มค่ากับราคาอยู่ skill หนึ่ง อ่า skill หนึ่งเมื่อกี้อาจจะดูไม่ชัดมันก็เป็นปล่อยดอกบัวไว้แทนผีเสื้อแหละ นี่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 ครับผม อ่าเป็นดอกบัวแบบนี้นะดอกบัวทองคำนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกถ้าได้ยินเสียง ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนะ พอผมพอผมได้เครื่องนี้มาปุ๊บพี่ผมไม่เอาหูฟังให้ผมไงเออก็เลยไม่มีหูฟังใช้นะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้หาซื้อเพิ่มด้วย
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
โอเคเลนกลางนี่นัวเนียมากมีอาญาอีกละ โอ้โหแล้วมันเอาเอนดอร์มา combo กับอาญาด้วยแล้วผมแบบเอนดอร์ตัวคนเดียวไม่มีใครเลย เอนดอร์นี่คือต้องเล่นต้นเกมให้หนักๆนะเพราะว่า late game มาตัวมันตัวมันด้อยละมันสู้ carry ตัวอื่นไม่ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยยอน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 
ได้เลย
ไปบนดีกว่าวะมังกรมันเอายากอะฝั่งนู้นมันมามันมามันมาโดนมันมาโซนล่างแล้วอะ ดูคลิปกูจังนะยอน อะไรวะ เอ้ย สวย โทษที โทษทีเพื่อน บีแจน <laughs> มอทอสมายืนตรงนี้ไม่ได้วิบับวิบับโชว์เลย สวยได้สองนั่นแหละ แล้วก็ได้ dark ด้วย แต่ฝั่งตรงข้ามได้มังกรไงมังกรช่วงต้นเกมจะดีกว่านะ เพราะว่ามันจะทำให้ฟาร์มเร็วเก็บ object เร็วหรือว่าเคลียร์ creep ไวนะ แต่ผมเอามังกรไม่ได้นะ เพราะฝั่งตรงข้ามมันอยู่ล่างเยอะ เลยมาเอา dark ดีกว่า ฝั่งนู้นจะโลภไง จะเอาทั้งสอง buff ไง อืม ความโลภไม่ดีนะน้อง นี่แหละครับ สาเหตุของความโลภตายไปซะ อ้าวโดนระเบิด สวย อ้าวผลักออกเฉยกู อ้าว เห็นผมจะโล่ตันแต่ผมก็ไม่ได้เล่น Elandorr เก่งนะผมบอกก่อน ผมก็ไม่ได้เล่น Elandorr เก่งนะ แต่พอเล่นเป็นนะครับผม แต่ก็ไม่ได้แบบพิ้วขนาดนั้นนะแบบ แบบจับโชว์จับโชว์แบบเนี้ย อืม แค่แค่พอเล่นเป็นอ่ะ เออ แต่ผมก็ชอบเป็นตัว Elandorr ไง ตัวมันแบบ skill มันดูเท่ดีแบบมันวับไปวับมา แบบ เอช ดี อ่ะน้องๆ เออ สวัสดีครับสวยๆ นี่ผลักออก ตายซะ เอ้ยมอทอดได้น้ำมันยืนนิ่งว่ะ เรียบร้อยครับมอทอดไว้มันท้อละ คือตั้งแต่ตั้งแต่ skin นี้เข้ามานี่ผมเจอคนเล่น Elandorr โคตรเยอะนะ แล้วผมเจอแย่งมาประมาณสองสามตาละ อืม ตอนนี้ก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ย ไม่ใช่ก่อนที่ผมจะอัดคลิป คือผมอัดคลิปแล้ว แต่มันมีคนโดนแย่งนะ ผมเลยต้องแบบปิดคลิปตรงนั้นไปก่อน แล้วก็มาหาคลิปในตาใหม่นะครับผม ซึ่งก็คือผมแบบโดนแย่งมาหลายตานะ Elandorr คือร้อยวันพันปีผมไม่เคยเจอคนเล่น Elandorr เลย แต่พอ skin นี้เข้ามาปุ๊บคนเล่น Elandorr เต็มแบบเต็มผึบเลยอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออ ก็นะ skin มันขายไม่ค่อยได้แพงมากเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็แพงพอสมควรนะสำหรับคนที่ไม่มีเงินจริงๆอ่ะแบบงบไม่งบไม่มีจริงก็มันก็จะแพงอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ถ้าใครที่มีงบกลางๆ หรือว่าแบบสามารถเติมได้ก็มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ อืม เนี่ยแหละครับผมสาเหตุที่ทำให้คนเล่น Elandorr เยอะนะ ในตอนนี้ ก็คือแบบผมเจอทุกตาเลยร้อยวันพันปีกดธรรมดากดเล่นธรรมดาไม่เคยเจอคนเล่น Elandorr นะ แต่พอแบบ skin นี้เข้ามาปุ๊บ คนเล่น Elandorr เต็มเลย อืม นั่นแหละ
奴らを倒してこの星を守るんだ。
สวย ตายไป
俺たちがこんなところで消えてしまうわけがない。
ยอนก็แรงนะเนี่ย บอกก่อน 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 เอ็นดอร์นี่ผมแนะนำนะ ถ้าจบได้ให้รีบจบนะครับผม ก็คือแบบ late game มันจะยื้อนานนะ แต่ของผมมันมียอนอยู่ ยอน late game มันเก่งอยู่ อ้าดาซี่มา โอ้ย ปิ้วปิ้วปิ้วกดแข็งครับผมกดแข็งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโชว์เท่ทำไมเสียแข็งฟรีๆเลย <laughs> อุ้ยจับสองสยองขวัญระเบิดป้าม
ระวังพุ่มไม้
เรียบร้อยเอ็นดอร์เข้ามาเอ็นดอร์เขาซื้อป้ายประกาศในตอนคิวด้วยแต่ผมไม่ซื้อไงเงินไม่พอ โอ้โหมาทอดตายไปสี่ตัวละ หมายถึงว่าทอดผ่านตรงข้ามนะผมจะไปยุ่งกับเขาทำไมเนี่ยตายสี่ตัวก็ดีเด็ แต่ว่าจะทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้น โอ้ป้อมกลางนี่กันดีจริงๆไอ้หนูเอ้ย เอ้ยป้อมตี มันจับโดนผมมันจับโดนกู ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาใกล้ ปุ๊บปุ๊บโนเนียจัดโนเนียจัดช็อตนี้แต่ผมก็ยังไม่ตายไงเออนั่นแหละสวยยอนเฮ้ยแต่นี่ยอนเกิดว่ะ มาดิ กลางเลยกลางเลย อ้าว อุ้ยรอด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 แรงสูงสูงมาแบบเล่นในดีไก่อะไรประมาณเนี้ยเก็บเอ็นดอร์เม็ดส้ม
ไอ้คุยกับลากมะม่วง
เอ้าโดนจับ <laughs> ตายเลยลืมดูว่าโดนจับ ไม่หายละอ่ะเออเรียบร้อยทีมประโยชน์แล้วเมื่อกี้ผมลืมดูว่าผมโดนจับนะมันนัวผมมองไม่เห็นแบบแสงดาซี่เลยว่าผมว่าผมโดนจับอ่ะเออ คือมันแบบเอฟเฟกต์ skill มันเยอะเกินอ่ะแล้วแบบไม่เห็นไม่เห็นจับดาซี่เลย มาแล้วจ้าเพื่อนๆเรียบร้อยครับยอนลูดแตกแต่ยอนก็เกือบตายเหมือนกัน เฮ้ย
すぐに向かわなくては。
ดาซี่มันเคลียร์ creep หมดไวจังวะ เฮ้ยไม่ตายนิดเดียวเอง โอ้โห รอดได้ไงวะ อุ้ยเปต้า ฮีโร่ในตำนานไปยืนโซนแบบดุๆดันๆไม่เกรงใจใคร อืมใช้ไม่โดน <laughs> สวยตายครับผม ถอยมาเอาได้ก่อนก็ได้เพื่อน เอาได้ก่อนแล้วค่อยขึ้นบ้านก็ได้ มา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 ถอยมาถอยมา ผมมีประสบการณ์เยอะไปเล่นหน้าบ้านเขาอะแล้วก็สุดท้ายก็โดนพลิกเกมแพ้ เราต้องมาเล่นแบบแบบตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่ได้ขี้ๆนะบอกเลย มันก็เกิดอยู่นะของมันก็เยอะอยู่นะโดยเฉพาะอีดาซี่กับคาเฟนี่เนี่ยตัวดีเลย ผมไม่รู้นะว่าในเกมมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะอืม แต่ตอนอัดคลิปนี่คือผมไม่ได้ยินเสียงเลยเลยนะในเกมอะ แปลกดี ผมอัดสดๆกับหน้าจอเลยนะไม่ได้แบบแชร์หน้าภาพแชร์ภาพเข้าจอคอมนะเพราะว่าคอมผมก็กาก ก็ไม่ได้ดีมากที่จะแบบแชร์ภาพมาจอแล้วอัดคลิปแล้วมันลื่นประมาณนี้ โอเคดาวเขาตายนะครับผม ฉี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  อ้าว เรียบร้อยครับกูตายครับผมมาโยนเกมเรียบร้อย ตัวปัญหาของทีมมันก็คือคาเฟนี่นะตอนนี้ มันแบบโอ้โหมันเครื่องร้อนด้วยประเด็น นั่นแหละ เอฟ พี เอส ตกชิบหายละชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหาย ชิบหายแล้วเครื่องร้อน นี่เล่นมาสามสี่ตาเนี่ย โอ้กระตุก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  เฮ้ยคาเฟนี่ตายคาเฟนี่ตายเกิด สวยสวยสวยเฮ้ยโดนโดน จับโดนจับโดนชิบหายแล้วมันจับโดนเปี้ยง โอ้โหดาซี่เอาเยอะเอาดาซี่เอาเยอะนะดาซี่เอาเยอะนะ ชี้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 เออ เออนั่นแหละสวยเดี๋ยวฉีคนเดียวว่ะเอาแล้วเพต้าตายได้ยังไงนี่ เครื่องร้อนแล้วครับเพื่อนเครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้วครับทุกคนคนดูทุกคน เครื่องร้อนแล้วมันก็จะกระตุกหน่อยนะสำหรับ iPhone นะครับผมถ้าใครที่ใช้ iPhone ก็จะรู้ดีนะเครื่องมันร้อนปุ๊บนี่คือแบบ อาร์ วี เนี่ยคือแบบกระตุกจัดเลยอะ ผมก็ใช้เวลาในการอัดคลิปมานานพอสมควรแล้วนะตอนนี้ เครื่องร้อนก็ไม่แปลก เครื่องมันจะร้อนก็ไม่แปลกนะครับผมเพราะว่าผมอัดมาสามสี่ผมแบบพยายามอัดคลิปมาสามสี่ตาแล้วก็ไม่เจอคลิปที่มันดีๆเลย อุ้ยมันจับอุ้ยจับจับโดน เรียบร้อยฉี่ผมไปตุ๋ยบ้านแล้วฉี่ผมไปตุ๋ยบ้านแล้ว เอาเอาฉี่จบฉี่ฉี่ฉี่จบฉี่ฉี่ฉี่ ภารกิจอันทรงเกียรติ เรียบร้อยครับฉี่ไปตุ๋ยบ้านแตกนะครับผมโอเคครับ ยังถือว่าชนะอยู่นะครับผมซึ่งผมอัดมาหลายคลิปมากเลยนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปให้ดูเดี๋ยวผมไปให้ดูว่าผมอัดมาหลายคลิปแล้วผมเล่นมากี่ตาแล้วนะครับผม ก็นะนี่ เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นใครอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่ผมแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็นยอนหรือว่าเอ้ย เอ็ม วี พี ก็ผมอะครับนี่ครับผม Tuxedo
願い事したか。
Mask นะครับผม นี่ โอเคไปหนึ่งที ครับโคตรหล่อเท่เลยครับน้องๆด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทันแกเองอะไรวะอ๋อด้วยพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง ก็ทำ damage ไปหนึ่งแสนนะครับผมยอนก็หนึ่งแสนเอ้ยยอนระดับอะ คือผมเพิ่งเห็นนะครับผมว่ายอนไม่ส้ม อันนี้ผมเพิ่งเห็นจริงๆ <laughs> ผมผมเพิ่งเห็นจริงว่ายอนไม่ส้มนะครับผมก็สกอร์ก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมเก้าสามเจ็ดนะป้าเดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าผมเล่นไปกี่ตาแล้ววันนี้ภายในวันนี้นะ นี่ภายในวันนี้เริ่มตั้งแต่ตาเอ็นดอร์ที่ผมแพ้ตาแรกหนึ่งสองสาม สี่ผมเล่นมาสี่ตาสองตานี้โดนแย่งก็คือตาที่ผมเล่นแก๊กกับแวนโดนแย่งเอ็นดอร์ แต่ตาตาแรกเนี่ยผมก็อัดคลิปไปละแต่รู้สึกว่ามันแพ้นะครับผมผมรู้สึกว่าผมเอาคลิปแพ้ลงเยอะไปมันก็ไม่ดีนะก็เลยแบบลองมาหาคลิปใหม่ดูแล้วก็ได้คลิปนี้มานะครับผมโอเคก็สำหรับการรีวิวสกินเอ็นดอร์ครั้งนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ อาร์ วี ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงมากเพราะว่ากระแสตอบรับ อาร์ วี คนดูผมมันไม่ค่อยได้เยอะเท่า One Punch Man เท่าไหร่นะครับผม One Punch Man ผมนี่คนดูมันเยอะกว่า อาร์ วี นะครับผมเท่าที่ผมลงคลิป อาร์ วี ไปล่าสุดนะครับผมก็ผมก็จะลง One Punch Man เยอะเป็นส่วนใหญ่แต่ อาร์ วี ก็จะแวะมาลงเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมเพราะว่า ในช่วงที่ผมไม่มีคลิปลงผมก็จะลง อาร์ วี นะครับผม <laughs> ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม